ตอนนี้ผมอยู่บน GWM Haval H6 PHEV ครับ ผมว่ามันเหมือนเดิม เหมือนกับตัว PHEV เดิมเลย ผมเป็นโหมดสปอร์ตแล้วยังรู้สึกว่าเบาไปนิดหนึ่ง 3 กิโลวัตต์กว่าๆต่อ 100 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ระบบการเตือนต่างๆ ก็น่ารำคาญน้อยลงดีกว่า ใช้คำนี้นะ กังวลกับการใช้งานอยู่เหมือนกัน ของตัว GWM Haval H6 PHEV Ultra นะ ไปกันดีกว่าครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะขับกลับนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บน GWM Haval H6 PHEV ครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเลือกโหมดการขับขี่ก่อนนะตอนนี้มันเป็น HEV อยู่นะครับ ผมจะเปลี่ยนไปโหมด EV นะ ตอนนี้หน้าจอตรงนี้ครับ มันจะวิ่งได้ 150 กิโลนะ ผมชาร์จเต็มมาเรียบร้อยแล้ว ผมเปลี่ยนเป็นโหมด EV เรียบร้อยแล้วนะ ไฟเต็มนะฮะ แน่นอนนะครับ แล้วก็เปิดแมปของเขาเลยนะครับ ตัวนี้กลับไปที่ศูนย์ GWM นะครับสุวรรณภูมิลาดกระบังนะครับ จุดเริ่มต้นของเราในรอบนี้นะครับ รอบนี้นะครับเขาจะมาทั้งหมด 3 รุ่นย่อยนะครับ มีรุ่นนี้เลยก็คือตัว Ultra ที่เป็น PHEV ครับแล้วก็จะเป็น PHEV Pro นะครับ แล้วก็ล่างสุดรุ่นเริ่มต้นเลยก็คือ HEV ก็คือ Hybrid นั่นเอง HEV Pro นะครับ รุ่น Ultra ของตัว HEV ไม่มีแล้วนะครับ ตัวนี้รุ่นเดียวที่จะใช้คำว่า Ultra ได้ก็คือตัวของ PHEV เท่านั้นนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับจากตัวเดิมนะครับ ตัวนี้เนี่ยสิ่งที่ชัดๆ ก็นอกจากดีไซน์ที่เราไปดูกันมาหมดแล้วนะครับ ก็คือ เรื่องของ แบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ตัวเก่าครับเขาจะใช้แบตเตอรี่ไม่ใช่ short bed แบตเตอรี่ด้วยนะ จะเป็นแบตเตอรี่ตัวเก่านะครับ ตัวนั้นเนี่ยจะมีความจุอยู่ที่ 34 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ ตัวนั้นเนี่ยจะทำให้วิ่งแบบไฟฟ้าล้วนๆนะครับ 201 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ครับ เวลาใช้จริงที่เรา test ไปครั้งที่แล้วก็จะวิ่งได้ประมาณสัก 150 กิโลเมตรใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้ครับ จะ มีการปรับเปลี่ยนนะครับตัวแบตเตอรี่ใหม่นะครับ เป็นแบบ short blade แบตเตอรี่นะครับของ S-Volt นะครับและแบตชุดนี้ครับถูกผลิตอย่าเรียกว่าผลิตเรียกว่าประกอบนะครับในประเทศไทยที่โรงงาน S-Volt ที่เราเคยไปดูกันมาเมื่อรอบที่แล้วนะครับ ใครอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างลองถอยหลังกลับไปดูได้ครับว่ารายละเอียดในโรงงานประกอบของตัวแบตเตอรี่ S-Volt เนี่ยเขามีอย่างไรบ้างครับ แบตตัวนี้มันก็เลยถูกเอามาไว้ในตัวของ Haval H6 PHEV All New คันนี้นะครับเรียบร้อยแล้ว ขนาดลดลงครับเหลือเพียงแค่ 21.54 กิโลวัตต์ชั่วโมง หายไปประมาณตีกลมๆประมาณ 6.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับทำให้ระยะทางวิ่งครับมันหายไปครับอีกประมาณ 51 โล มันจะเหลือเพียงแค่ 150 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC เท่านั้น แต่นี้เราจะมาดูว่าเราวิ่งกลับเนี่ยมันจะวิ่งได้กี่โล ระยะทางนะครับเหลือ 150 กิโลเมตรครับแล้วเราจะมาดูว่าเวลาใช้จริงครับได้จริง ๆ คือเท่าไหร่นะครับระยะปลายทางที่เราจะไปถึงนะครับมันระยะทางประมาณเท่าไหร่อ่ะเนี่ย123 กิโลเมตรนะแล้วเราดูว่าไปถึงนู่นน่ะจะยังเหลือไฟให้พอวิ่งโหมด EV ได้หรือเปล่า ผมจะวิ่งตามปกติเลยนะครับ เป็น ลักษณะนิสัยที่ใช้ปกติเลยนะครับ ไม่ได้แบบมาโหมานั่ง eco run แบบนั้นไม่ใช่นะครับ นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไปในส่วนของการขับเคลื่อนนะครับ ส่วนอื่นเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของเครื่องยนต์นะครับ ยังเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร 4 สูบ ให้กำลังรวมกันนะครับ ทั้งตัวเครื่องยนต์แล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยได้ที่ 226 แรงม้านะครับ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 530 นิวตันเมตรนะฮะ ซึ่งเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับ สัดส่วนรถก็ ใกล้เคียงเดิมนะครับ ความกว้างเท่าเดิมครับ ความสูงเท่าเดิมครับ ความยาวก็ยาวกว่าเดิมนิดเดียว แต่ว่ามันเป็นยาวเพราะว่าตัวชุดแต่งเท่านั้นเอง ไม่ได้เปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของแคสซีหรือว่าตัวโครงสร้างอะไรทั้งสิ้นนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่าง ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut นะข้างหลังเป็น multi-link เหมือนเดิม การ setting คล้ายเดิม เพราะอะไร เพราะว่าน้ำหนักรถนะครับเปลี่ยนไปแค่ 2 กิโลก็คือเบาลงแค่ 2 กิโลกรัมเท่านั้นเอง ก็ถือว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะ แต่สิ่งที่เป็นเปลี่ยนก็คือเยอะๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องของดีไซน์ครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าครับ โดยเฉพาะชุดข้างในเนี้ยมันก็ถูกเปลี่ยนหมดนะฮะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการขับขี่ครับ เอาส่วนตัวนะที่ลองมาผมวิ่งมาจากกรุงเทพมาที่พัทยาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างขากลับคือจากพัทยากลับที่กรุงเทพเนี่ย ผมว่ามันเหมือนเดิม เหมือนกับตัว PHEV เดิมเลย ความรู้สึกแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรครับ ช่วงล่างมีความหนึบนะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนุ่มมาก เทียบกับ CRV ที่ผมใช้อยู่เนี่ยที่เป็นรุ่น RS เนี่ย ตัวนี้จะมีความแข็งกว่าเมื่อขับช้านะครับ ความหนึบใกล้เคียงกันเลยนะครับ ผมว่าแต่อย่างว่าคันนู้นนะครับมันเป็นขับรถขับ 4 นะ อันนี้มันขับ 2 ก็คือขับเคลื่อนล้อหน้า อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างนิดเล็กน้อยครับ แต่ว่าตัวนี้ช่วงล่างทำเรื่องของการเกาะถนนช่วงวิ่งเร็วได้ดีมาก มันนิ่งแล้วก็วิ่งได้อย่างมั่นใจเข้าโค้งเข้าโค้งเนี่ย ได้เลยโอเคเลย ติอยู่อย่างเดียวก็คือเรื่องของเวลาขับช้าๆนะครับ ถ้าเราขับช้าๆเนี่ยจะรู้สึกได้ว่าพื้นนะครับ มันมีรอยต่ออะไรพวกนี้เราจะค่อนข้างจับไปเจอ ได้เยอะหน่อยนะครับ มันค่อนข้างแข็งไม่ถึงกับแข็งเด้งนะ แต่มันออกแนวค่อนข้างแข็งนะครับ แต่ถ้าเกิดขับเร็วเกิน60 ขึ้นไปเนี่ย60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยโหสบาย รถนิ่งแล้วก็แน่นนะครับ ขับได้ดีครับ มั่นใจทุกโค้งเวลาขับเร็ว รถนิ่งๆเลย แต่เสียอย่างเดียวอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของพวงมาลัยเนี่ยครับขนาดผมตั้งเป็นโหมดสปอร์ตแล้วนะเดี๋ยวไปดูนะ ผมตั้งโหมดสปอร์ตแล้วนะ ตัวพวงมาลัยอ่ะมันก็ยัง เนี่ยผมเป็นโหมดสปอร์ตแล้วยังรู้สึกว่าเบาไปนิดหนึ่งมันยังมีความแบบ รู้สึกพวงมาลัยยังฟรีได้อยู่อะเสียดายเหมือนกันว่ามันน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ แต่มันก็สไตล์รถของประเทศจีนนะครับเขาชอบรถพวงมาลัยเบาๆ ส่วนเรื่องการเก็บเสียงนะครับ จากกระจกเนี่ยผมโอเคเลย ลมเข้าน้อยครับ แต่เสียงจากพื้นนะครับค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการวิ่งในโหมดแบบ EV ก็ตามก็ยังมีเสียงที่ขึ้นมาจากพื้นเนี่ยเยอะพอสมควร แต่ก็ไม่ถึงขนาดแบบว่าโอ้โหเสียง ลั่นอบอวนจนน่ารำคาญมากขนาดนั้นครับไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่ามันน่าจะเบาได้กว่านี้อีกหน่อยนะครับแต่เสียงลมโอเคแล้วนะครับเสียงพื้นน่าจะปรับปรุงได้มันอาจจะเป็นที่ยางด้วยนะยางตัวนี้ใส่มาเป็น Goodyear Eagle F1 นะครับผมไม่แน่ใจว่าถ้าเปลี่ยนนะครับเป็นยี่ห้ออื่นๆที่ราคาสูงกว่านี้นะครับแล้วก็ยางนุ่มเงียบกว่านี้เนี่ยก็อาจจะทำให้มันเสียงเงียบลงก็ได้อัตราเร่งอะไรก็เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมก็คืออัตราเร่งสนุกนะครับ326แรงม้าเนี่ย530 นิวตันเมตรมันขับสนุกอยู่แล้วตอบโจทย์การใช้งานทั่วๆไปอยู่แล้วผมขับมาทางไกลก็สบายขับในเมืองก็สบายไม่ทำให้รถมันอุ้ยอ้ายแต่อย่างไรขับสนุกเหมือนเดิมแต่มีสิ่งหนึ่งนะที่รู้สึกว่ารอบนี้มัน แปลกๆไปผมไม่แน่ใจนะผมรู้สึกว่าตอนนี้ ตัวคันเบรกกับตัวคันเร่งครับมันอยู่ใกล้กันมากเกินไปหน่อยนะครับเวลาขับนะครับมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยเบรกมันอยู่ใกล้แล้วมันเท้ามันจะไปสัมผัสกับตัวเบรก บ่อยมากขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับมันไม่ได้ถึงกับอันตรายมากหรอกแต่ว่าผมว่ามันขยับหาอีกสัก5 เซนน่ะมันจะดีขึ้นกว่านี้นะครับผมว่าตอนนี้มันชิดมากเกินไปจนรู้สึกว่าผมรู้สึกว่า กังวลกับการใช้งานอยู่เหมือนกันแต่ถามว่ามันมีผลมากไหมมันก็ไม่ได้มีผลมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ถ้าขยับออกได้ก็ดีเกียร์นะครับโอเคผมส่วนตัวไม่ชอบแบบหมุนๆอยู่แล้วนะครับเป็นแบบนี้ก็ยังโอเคได้อยู่นะเป็นโยกๆแล้วก็ตัวก้าน cruise control ก็ใช้อันนี้เลยก็ดีนะครับตัวก้านพวงมาลัยกระชับมือดีนะครับแล้วก็ให้สัมผัสที่ดีด้วยนะครับผมชอบกว่าตัวเดิมนะเขาบอกว่ามันมีการแก้มาจาก pain point ของเขานะครับหน้าจอ 14.6 นิ้วตัวนี้นะครับที่มี map สำหรับเขาเนี่ยที่กำลังพูดอยู่เนี่ยอลังการใช้งานได้ดีแล้วก็ map เนี่ยผมว่าทดแทนตัวที่เป็น Google Map ได้เลยนะครับก็ตอนนี้ยังใช้ตัว Apple CarPlay ไม่ได้กับ Android Auto ก็ยังไม่ได้ครับจะใช้ได้เดือนกันยายน 14.6 นิ้วมันก็เลยทำให้มันยิ่งใหญ่อลังการและแถมตัวหน้าจอนี้ก็ชัดเจนดี 10.25 นิ้วนะครับที่เป็น cluster ตรงนี้มี Head Up Display ให้ต่างหาก Head Up Display ก็ บอกข้อมูลได้ครบเลยทั้งความเร็วนะครับบอกตัว map แล้วก็บอกตัวระบบ ตัวช่วยต่างๆที่มันจะขึ้นตรงนี้ได้เพียงแต่ว่าถ้าผมใส่แว่น polarize แบบนี้ มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะมันจะถูกตัดแสงออกไประบบการเตือนต่างๆก็น่ารำคาญน้อยลงดีกว่าใช้คำนี้นะไม่ได้เตือนบ่อยขนาดนั้นถ้าเราอยากจะปิดเราไม่อยากจะได้ยินมันเงี้ยก็ปิดได้หลังคา panoramic sunroof ก็ดีนะครับทำให้ดูรถกว้างขึ้นนะฮะแท่น wireless charge ที่ผมชอบมากวางได้พอดีชาร์จเร็วด้วย50 วัตต์นี่ชาร์จเร็วจริงๆนะครับแก้ววางได้2ใบ สบายๆนะครับนั่งสบายนะครับตัวเบาะก็โอเควิสัยทัศน์ก็พอจริงๆมันเหมือนเดิมอ่ะผมไม่รู้จะเล่าอะไรให้ฟังอีกแล้วนะทุกอย่างมันแทบจะเหมือนเดิมหมดมันมีที่เปลี่ยนจริงๆคือตัวนี้นะครับแล้วก็ระยะทางที่มันเปลี่ยนไปนะครับจากตัวแบตเตอรี่ที่มันเล็กลงอย่างอื่นก็โอเค มันดูดีขึ้นไหมโอเคมันก็ดูดีขึ้นนะ มันด้วยหน้าจอที่มันใหญ่ขึ้นเลยผมชอบแล้วก็ตรงเนี้ย มัน อรรถประโยชน์ในการใช้งานมันดูค่อนข้างจะมันเยอะกว่าตัวเดิมเนี่ยไม่มีตัวที่เป็นปุ่มมากดอะไรตรงนี้สักเท่าไหร่แต่เสียอย่างคืออย่างที่บอกครับตัวอย่างตัวแอร์เงี้ยมันไม่ควรไปอยู่ในนี้ทั้งหมดนะมันควรจะอยู่ที่ปุ่มกดให้ผมสามารถเลือกอุณหภูมิหรือว่าตัว พัดลมได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมจะได้ไม่ต้องมากดอะไรบนหน้าจอทุกอย่างมันกดยากอ่ะมันกดพลาดแล้วมันพลาดเลยอ่ะอันนี้มันยังสัมผัสได้ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วอ่ะเข้าใจป่ะเหมือนคนแก่ครับคนอายุเยอะไม่เรียกว่าแก่เรียกว่าอายุเยอะแล้วกันนะครับผู้มีประสบการณ์แล้วกันนะหนุ่มๆสาวๆสมัยใหม่ก็อาจจะชอบก็ได้นะไม่เป็นไรก็ไม่ว่ากันรอบนี้ครับผมมีทริปนะครับที่เป็น group test นะครับเริ่มมาจากตัวกรุงเทพครับที่ GWM สุวรรณภูมิลาดกระบังนะครับมาถึงตรงจุดนี้ครับที่เป็น พัทยาใต้ครับแต่ว่าอยู่เส้นสุขุมวิทนะครับก็ระยะทางประมาณสัก120กว่ากิโลเมตรนะครับ ขามาเนี่ยผมเริ่มวัดนะครับที่เป็นโหมดตัว HEV หรือว่าโหมดไฮบริดเนี่ย ระยะทางมาถึงตรงที่ปลายทางครับ 118.5 กิโลเมตรเนี่ย ผมขับมาสักชั่วโมงกว่าๆนะครับเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้ผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะครับไฟที่ใช้ครับมันใช้ไปนะครับแปลงแล้วนะครับเป็นค่าที่เราคุ้นเคยกันก็อยู่ที่ประมาณสัก17 กว่าๆนะครับกิโลเมตรต่อลิตรนะฮะก็ถือว่าเฮ้ยโอเคเลยนะไฟเต็มนะตัวไฟเองก็ไม่ได้ใช้เยอะเท่าไหร่ก็คือไฟที่เริ่มต้นจากจุดแรกครับที่เราใช้งานน่ะมันบอกว่าจะวิ่งได้โหมด EV อีกประมาณ120 กิโลเมตรนะฮะแต่ผมมาถึงเนี่ยมันวิ่งได้ต่ออีกประมาณ93 กิโลเมตรก็ถือว่าไม่ได้ใช้ไฟเยอะนะครับใช้ไฟไปประมาณสัก3 กิโลวัตต์กว่าๆต่อ100 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรแล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้ผมก็เอามาชาร์จที่ปลายทางด้วยนะครับชาร์จจากตอนชาร์จมันเริ่ม 63% นะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ไปจบที่ 100% เนี่ยเสียเงินไปแค่88 บาท89 บาทโดยประมาณนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะเสียน้ำมัน17 โลลิตรกว่าแล้วก็เพิ่มเงินตัวค่าไฟไปอีกแค่เอาตีซะว่า80 บาทเพราะว่าช่วงแก๊ปไอ้นั่นอีกหน่อยหนึ่งครับผมตีให้ซะว่า8 บาทยกให้นะ80 บาท โอ้เอาเรื่องอยู่นะครับขับมา100 กว่าโล นะ ได้อยู่นะเราขากลับเนี่ยเรามาดูกันนะว่า ชาร์จเต็มเต็ม 100% เลยเนี่ยวิ่งไปถึงปลายทางจริงๆเนี่ยเอาแบบขับจริงๆเลยนะขับเหมือนแบบที่ผมขับทั่วๆไปเลยจะเป็นยังไงบ้างนะอัตราเร่งทุกอย่างก็คล้ายกันครับไม่ต่างกันเยอะแล้วก็เครื่องไม่ติดด้วยนะครับตัวนี้เครื่องไม่ติดเลยตอนนี้น้ำมันยังเป็นศูนย์อยู่เลยนะครับแต่ว่าตัวไฟตอนนี้ใช้ไป20 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100 กิโลเมตรอยู่ถือว่ายังเยอะอยู่นะเพราะว่าเมื่อกี้รถติดเยอะนะครับเห็นในภาพเนี่ยรถติดค่อนข้างเยอะตอนนี้เข้ามอเตอร์เวย์แล้วเดี๋ยวเราวิ่งกันยาวๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันปลายทางอีกทีนึงมันจะได้ที่เท่าไหร่นะครับจะใช้ไฟถึงไหมนะครับ120 กิโลเมตรเนี่ยผมขับปกตินะบอกเลยไม่ได้ขับ eco run นะขับปกติเลยนะครับจะเป็นยังไงบ้างได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูกันแต่ว่าเรื่อง test 0 ถึง 100อะไรพวกนี้ก็คงไม่มีนะเพราะว่ามันเป็นทริปแบบ group test เนาะเราต้องเอารถไปคืนตามเวลาต้องวิ่งตาม รูทที่เขากำหนดไว้ให้ ก็คงไม่สามารถจะทะเลถลายออกไปไหนได้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าวันไหนครับผมมีโอกาสได้นำรถมา test เดี่ยวๆว่ากัน0 ถึง 100ต้องรู้แน่ๆว่าคันนี้ ที่เป็น GWM Haval H6 PHEV ในรุ่น Ultra เนี่ย 326 แรงม้า 530 นิวตันเมตร คันนี้นะครับ เป็นรถแบบ Plug-in Hybrid เนี่ย จะทำได้เท่าไหร่ พูดถึงเรื่องการชาร์จนิดนึงนะฮะนี่การชาร์จเนี่ยก็ถือว่าเร็วนะ เพราะว่าที่เนี่ยคันนี้มันรองรับการชาร์จแบบ DC ได้ด้วย เป็นหนึ่งในไม่กี่รุ่นในประเทศไทยนะครับที่เป็น Plug-in Hybrid แล้วก็ชาร์จแบบ DC ได้นะครับ ถ้าเทียบสัดส่วนแล้วก็ถือว่าเป็นส่วนน้อยดีกว่าจะเรียกว่าเป็นส่วนน้อย อาจจะมีเยอะขึ้นแล้ว แต่ว่าต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นแรกๆนะที่สามารถชาร์จ DC ได้ 41 กิโลวัตต์นะครับที่รองรับได้สูงสุด ผมชาร์จตู้ Alexa เมื่อกี้มันขึ้นจาก 63 นะครับ จนเต็มร้อยเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก 35 นาทีนะครับ โดยประมาณนะครับ ไฟก็ ไม่แน่ใจช่วงปลายมันอาจจะช้า เพราะว่ามันต้องถนอมแบตเขานะ ครึ่งชั่วโมงอ่ะก็วิ่งได้อีกสัก40-50 กิโลเมตรจากครึ่งชั่วโมงผมก็โอเคนะ ได้อยู่เสียตังค์ไป 80 กว่าบาทเพราะว่ากันนะครับเสียบที่บ้านก็อาจจะถูกกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับของคันนี้เลย อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะของการขับขี่ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปทางไปดูอีกทีนะครับว่าเป็นไงบ้างแต่ส่วนการขับขี่ของเราวันนี้ก็สรุปประมาณนี้นะครับ ถือว่าเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงว่ารถมันเหมือนเดิมเครื่องยนต์เดิมนะครับ น้ำหนักประมาณเดิมนะครับไซส์เท่าเดิมเปลี่ยนเฉพาะไอ้พวกนี้นะครับ ระบบอำนวยความสะดวกซึ่งไม่ได้มีผลอะไรกับการขับขี่อยู่แล้วนะครับ ปลายทางเราจะวิ่งไฟ 100% ได้ถึงไหม ไปดูนะฮะข้างหน้ามีกล้องนะ กล้องจับความเร็วนี่เห็นไหมมันจะเตือนเลยก่อน 900 เมตรนะ นี่เดี๋ยวเราดูนะ มันจะโชว์แบบไหนนะ เฮ้ยมันเจ๋งอะ่ะ นี่เห็นไหม200 กว่าเมตรเห็นไหม ตึ๊ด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 นี่จำกัดความเร็วเท่าไหร่120นี่กล้องอยู่ข้างหน้านี่เองนี่ตรงนี้เลยเห็นไหม ไอ้เหี้ย ธรรมดาที่ไหนแล้วครับนี่คือหน้าจอใหม่นะครับ ของตัว GWM Haval H6 PHEV Ultra เมื่อกี้กล้องหลังมันตัดไปนะนี่ที่ผมอยากให้ดูเนี่ยนี่นะครับเนี่ยคือตัว map นะครับที่มันอยู่บนหน้าจอ cluster ตัวนี้ครับ 10.25 นิ้วเนี่ยเห็นปะ มันทำให้เราเห็นภาพ map ได้ชัดเจนขึ้นเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็สีสวยด้วยนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะ สีสวยด้วยเนี่ยเห็นปะชัดเจนมากๆเลยเนี่ยมันทำให้ผมมีความสะดวกในการใช้งานมากขึ้นฮะครับเรามาสรุปกันดีกว่าว่าการขับขี่ของเราวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ นี่เอามาดูหลังจาก reset เลยนะ นี่ เราขับขี่ไปนะครับ121 กิโลเมตรนะครับ 21.6 ด้วยนะครับ ใช้เวลาไปชั่วโมง 35 นาทีนะครับ นี่เห็นไหมเป็น00 เพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำมันเลยเราวิ่ง EV มาตลอดทางครับ พลังงานที่ใช้ครับประมาณ 17.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ แล้วดูไฟเหลือครับ เรายังวิ่งได้อีก 21 กิโลเมตรนะถ้าบวกกันเนี่ย นี่คือ 142 143 กิโลเมตรเลยนะ ไอ้ยะ มาตรฐาน NEDC เขาเนี่ยคือ 150 นะครับ แต่พอขับจริงๆเนี่ย เฮ้ย ใกล้เคียงมากเลยนะ แล้วมาดูสรุปข้างในนี้ดีกว่า อันนี้เดี๋ยว อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือการขี่รอบนี้ที่ผ่านมานะนี่ผมก็ความเร็วเฉลี่ย 46 อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ มาดูข้างในดีกว่า ดูการใช้ไฟฟ้าในนี้นะฮะ นี่คือข้อมูลการเดินทางของเราทั้งวันนี้เลยนะฮะ ระยะทางที่เราวิ่งไปเนี่ยไปกลับนะ276 กิโลเมตรนะฮะ ระยะเวลาขับวันนี้นะฮะก็คือ ใช้ไป 5 ชั่วโมงครึ่งนะครับในการขับขี่ เฉลี่ยนะครับประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ใช้เชื้อเพลิงเฉลี่ยนะครับ 3 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรครับ คิดดูฮะ เราใช้ไปขนาดไหนวันนี้เราวิ่งแบบโอ้ไฟฟ้าเยอะมากนะครับ ไฟฟ้าที่เฉลี่ยใช้คือ 16.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรครับ แล้วดูเราใช้งานนะครับ การขับขี่ครับประมาณ 88%นะครับ แล้วก็จอดเฉยๆก็คือเหมือนรถติดบ้าง แล้วก็จอดถ่ายรถเนี่ยแหละครับ อีก 12%นะครับ ดูตอนเราใช้ตอนวิ่งเนี่ยฮะ 14.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตร น้ำมันเราใช้ 2.5 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร แล้วตอนเราจอดดูที่แทบไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะฮะ 0.2 ลิตรต่อชั่วโมงนะฮะ แล้วก็อันนี้เราใช้ไป 3.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 1 ชั่วโมงนะฮะอันก็หมายว่าถ้าคุณจอดรถเฉยๆเปิดแอร์สตาร์ทรถทิ้งไว้เนี่ย มันจะใช้ไฟไป 1 ชั่วโมงจะใช้ไปประมาณ 3.5 กิโลวัตต์นะ วันหนึ่งก็ไม่รู้ว่าลองหานะดูครับ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่คือ 27.54 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะ มันก็สามารถสตาร์ทรถ เปิดแอร์ได้อะพูดง่ายๆเปิดแอร์สมมติเราไปค้างแรมข้างนอกเราก็สามารถจอดได้นะ เนี่ยสมมติ 8 ชั่วโมงใช่ป่ะ ไม่ต้องมากเรานอนพักแคมป์อ่ะตอนคืนเราก็ประมาณสัก 6 ชั่วโมงกัน 6 3 18 อันนี้คือกลางวันด้วยนะ ก็ใช้ยังเปิดไฟได้อยู่แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องห่วงว่า พอแบตหมดแล้วจะวิ่งต่อไม่ได้ไม่ใช่เลย เพราะว่านี่มีเครื่องยนต์ที่สามารถวิ่งต่อได้อีกด้วยนี่เห็นไหมแล้วก็stat การใช้พลังงานก็ประมาณนี้เนาะนี่ครับก็เป็นบทสรุปนะครับ การ ขับขี่ของเราในวันนี้นะเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนี่ยดูนะเหลือไฟเท่าไหร่เนี่ยเหลือ 22%ด้วยซ้ำไป พลังงานนะครับ จริงๆนะถ้ารวมๆกันเนี่ยโหถังน้ำมันคันนี้เนี่ยมันจะมีนะครับทั้งหมด 55 ลิตร 55 ลิตร โดยเฉลี่ยนะประมาณ 17 โลลิตร มันก็ได้วิ่งโอ้โหรวมๆกันแล้วเนี่ย ผมว่ารวมๆ1,000กิโลเมตรได้เลยนะ จากแบตเตอรี่ตัวใหม่ที่เป็น short base นะครับผลิตจาก S-Volt เลยนะครับ มาตรฐานถือว่าดีขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวเก่าเนี่ย 201 นะ ผมวิ่งจริงได้ประมาณ 150 วันนี้ผมขับแบบปกติเลยนะ ไม่ได้ขับแบบ Eco Run เลยเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนี่งานนี้รับรองว่าในตลาดสนุกแน่ ๆ เลยครับสำหรับตลาดรถยนต์ PlugInHybrid แบบ SUV ครับสำหรับราคาค่าตัวนะครับของ GWM Haval H6 นะครับ PHEV ที่เราทดสอบกันในวันนี้ครับ ราคาสุทธิอยู่ที่ เท่าไหร่ก็บอกไม่ได้ครับ เพราะว่าวันที่เราทำการทดสอบแล้วก็ที่ออกอากาศเนี่ยครับ ราคาเขาจะยังไม่เปิดครับ เพราะเขาจะไปเปิดพร้อมกันทั่วประเทศนะฮะที่งานมอเตอร์โชว์ในวันที่ 24 มีนาคมนี้ครับ ใครที่สนใจครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้ครับ รุ่น PHEV Ultra ครับ หรือว่าจะเป็น PHEV Pro หรือว่าจะเป็น HEV Pro ก็ตามครับ3รุ่นย่อยนี้ ราคาเท่าไหร่นี่เราต้องมาลุ้นกันหลาย ๆ อย่างครับ ถูกปรับมาหมดแล้วครับ ตัวแบตเตอรี่ครับ ถูกปรับขนาดลงแล้วก็เป็นแบตเตอรี่ครับที่ผลิตในประเทศไทยด้วยครับ ที่โรงงาน S-Volt นะครับที่เราไปเยี่ยมชมกันมาในครั้งก่อนครับ ส่วนราคาจะเป็นเท่าไหร่ครับทั้ง 3 รุ่นเราไปลุ้นพร้อมกันวันที่ 24 มีนาคมนี้ครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับของการ Test Drive ของเราในรอบนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนด้วยฮะและที่สำคัญครับ ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวรถยนต์แบบนี้ครับพาชมรอบคันรถใหม่ฮะหรือจะเป็นสกู๊ปอื่นๆครับที่เราพร้อมจะนำเสนอตลอดเวลาครับก็อย่าลืมกด Subscribe ครับแล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งและคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับครั้งนี้ครับผมเอิร์ธครับคงหมดหน้าที่ลงแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ